สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับทนายความธัชกร ทองยศภูมินะครับ วันนี้ทนายก็จะมาคุยในเรื่องของกฎหมายลักษณะหนี้นะครับหนี้คืออะไรนะครับ ในความหมายเนี่ยของหนี้เป็นการอธิบายถึงความสัมพันธ์ของบุคคลสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายที่ต้องกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าลูกหนี้ ส่วนฝ่ายที่รับผลของการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดจากอีกฝ่ายหนึ่ง เรียกว่าเจ้าหนี้นะครับหนี้ด้วยการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง จะแบ่งออกเป็น 3 เรื่องหลักๆนะครับหนี้ ด้วยการกระทำการหนี้ด้วยการกระทำการเนี่ยก็เป็นเรื่องของการกระทำในความหมายทั่วไปเลย ในความหมายที่ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะครับ 2. หนี้กระทำด้วยการงดเว้น กระทำการนะครับ 3. หนี้ด้วยการโอนหรือส่งมอบทรัพย์สินนะครับหนี้ตามกฎหมายเองยังมีชื่อเรียกของมัน อีก2ชื่อนะครับ ชื่อที่1ก็คือสิทธิเรียกร้องนะครับ ชื่อที่2ก็คือว่าบุคคลสิทธิ์ ในส่วนของผลแห่งหนี้นะครับ กฎหมายก็ระบุไว้ว่าด้วยอำนาจ แห่งมูลหนี้นั้นนะครับ เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้นะครับ ส่วนความระงับแห่งหนี้นะครับ ของลูกหนี้เองเนี่ย นะครับ ตัวกฎหมายเองก็ระบุว่า สามารถระงับได้ด้วยการ1นะครับกระทำการชำระหนี้2นะครับ เจ้าหนี้ปลดหนี้ให้นะครับ3มีการแปลงหนี้ใหม่4หักกบลบหนี้กัน5หนี้เกื้อนกลืนกัน นะครับ ที่พูดไปนี้ก็คือวิธีการหรือความระงับแห่งหนี้ตามกฎหมายนะครับ ก็เดี๋ยวในครั้งถัดไป เราก็จะมาคุย ลงลึกในรายละเอียดของกฎหมายลักษณะของหนี้กันนะครับ ขอบคุณครับ